ให้น้องวอร์มก่อนนะคะพร้อมแล้วบอกวอร์มได้ไม่เกิน3ครั้ง ดูนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ครั้งที่1เริ่มค่ะ เยี่ยมค่ะสมบูรณ์มาก 2.34 และ 3.05 ครั้งที่2เอายอมใช่ไหม เอาจริงยังครั้งที่2เอาอีกครั้งค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ฟาว 2.34 ครั้งสุดท้าย เริ่มค่ะ 2 จุดเท่าไหร่นะ 2.87 นะคะสถิติที่ดีที่สุดคือ 2.34 นะคะนั่นก็เป็นท่าบังคับท่าที่1นะคะน้องก็ชนะไปนะคะเราดูเวลาที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นท่าบังคับที่2ก็คือ363ค่ะ ให้วอร์มได้นะคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เราจะมีการแข่งขันในเดือนนี้คือวันที่ 28 กันยายนที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะคะ 3.55 และ Scratch เป็นการฟาวอีกแบบหนึ่ง 2.74 นะคะเวลาดีแต่ว่าฟาวน้องเวลาไม่ดีกว่าแต่ว่าสมบูรณ์แบบนะคะครั้งที่2เริ่มค่ะ เยี่ยม 2.84 5.28 นะคะ น้องคงต้องการทำลายสถิติของตัวเองที่เคยทำไว้ด้วยนะคะ ครั้งที่3เริ่มค่ะ สวยค่ะ 2.83 และ 4.71 นะคะ ถ้าแก้วหล่นหรือแก้วกระจายเนี่ยถ้าเราไปช่วยเก็บจะฟาวนะคะเขาต้องวิ่งเก็บเองเวลาก็จะหยุดวิ่งวิ่งไปนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามเล่นในพื้นที่ที่จำกัดแต่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด เก่งมากค่ะพร้อมแล้วนะคะครั้งที่1เริ่มค่ะ ทำให้ดีที่สุดณวินาทีนั้นๆนะคะ กีฬาสแต็กถูกพัฒนาโดยอาจารย์พีของประเทศอเมริกานะคะครูพละนั่นเองนะคะ และได้วิจัยอุปกรณ์โดยนาซานะคะ เพื่อออกแบบอุปกรณ์ให้มีส่วนในการพัฒนาระบบสมองได้ดีที่สุด 14 วินาทีและ 8 วินาทีค่ะ ฟาวด้วยนะคะครั้งที่2เริ่มค่ะ และในเวลาแข่งแม้แก้วจะล้มหรือมีปัญหาอะไรก็ตามต้องเล่นให้จบและสมบูรณ์ต่อไปจนจบ 8.4 12.1 ค่ะ ปัจจุบันเขาวัดเป็นจุดทศนิยม3ตำแหน่งเพราะว่าเด็กเล่นได้เร็วมากนะคะ ครั้งสุดท้าย เริ่มค่ะ